ที่ว่าคือ ต้นหวายนะครับผม ต้นหวายป่านะครับ ก็วัตถุดิบของเราวันนี้ก็มี จะหลามหวายใส่ปลาแห้งนะครับแล้วก็ จะ ยำไอ ตัวลิ้นฟ้าด้วยนะครับผม เอาตรงที่เราเผานี้ออกไปนะครับ น่ากินมากนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ จะพาเพื่อนๆ ไปจัดเมนูในป่านะครับผม ส่วนจะเป็นเมนูอะไรนั้น ก็ไป รับชมกันเลยนะครับผม
ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้มาถึงป่าแล้วนะครับผม ก่อนอื่นแล้วก็ มาสุมไฟก่อนนะครับ
วัตถุดิบของเราที่ว่าคือ ต้นหวายนะครับผม ต้นหวายป่านะครับ ถ้าเราผ่าไว้เราต้อง ค่อยๆผ่านะครับผม เลาะแบบนี้นะครับ โอ้หนุ่มๆเลยครับท่านผู้ชม ก็จะเอาแต่ยอดอ่อนของมันก็วัตถุดิบของเราวันนี้ก็มี
ก็
จะหลามหวายใส่ปลาแห้งนะครับแล้วก็ จะ ยำไอ ตัวลิ้นฟ้าด้วยนะครับผม ตอนนี้ไฟเราก็ได้ ลุกนะครับผมเดี๋ยวยังไง เราหุงข้าวก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาทำกับข้าวกันนะครับผม ครับผมให้ น้ำมันเลยข้าวไปนิดนึงนะครับผม ส่วนหวายนี่เราต้อง แช่น้ำไว้นะครับผมไม่งั้นมันจะ ขมนะครับ ขมแล้วก็เหลืองด้วยนะครับผม
ตอนนี้น้ำเราก็ได้เดือดแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเอา หวายลงไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เอา พริกลงนะครับผม จากนั้นเราก็ เอาปลาที่เราเตรียมไว้ ผักลงไปนะครับผม ก็ ขูดตรงที่เราเผาแบบนี้ออกไปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูตอนที่ยำว่าใส่ อะไรบ้างนะครับผม พริกใส่ไป นี่ชูรส ผงนัว ผงนัวยิ่งเยอะยิ่งอร่อย เกลือ ผักชีฝรั่ง ตะไคร้ มะนาว อืมพระเจ้า สุดยอด อีกสามสิบนาทีนะครับผมเรามา กินกันนะครับผม ส่วนยำลิ้นปลาก็ สุดยอดนะครับผม ยังไงเดี๋ยว เรามากินพร้อมกันนะครับ หืมหอมมาก
น่ากินมากนะครับ สุดยอดเลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆเรามา กินข้าวด้วยกันนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็ หลามหวายป่าใส่ปลาแห้งนะครับผมแล้วก็ ยำลิ้นฟ้านะครับ อร่อยมากนะครับผม อืม วันนี้ลืมเอาช้อนมา ขม ขมมาก ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผม